ทักทายทักใจนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำนะครับที่จับโทรศัพท์ เพราะว่าเพื่อนๆก็ไม่รู้นะว่ายี่ห้อไหนดีอะไรเงี้ยผมพูดยี่ห้อเดียวดีกว่า เพราะว่ายี่ห้อนี้มันใส่ได้ทั้งบนทั้งล่าง ทั้งคล้องกระจก ทั้งเป็นแบบคานคือแบบอุปกรณ์มันเยอะมากคือ มันได้หลาย pattern นะครับก็คือยี่ห้อ Motowolf Motowolf เนี่ยคือมันก็มีหลายราคานะมีหลายแบบมีตัวคล้องหลายตัวคล้องเลยจะไปคล้องที่ตะแกรงหน้าก็ได้จะไปลงไปที่รูชิวด้านล่างก็ได้ หรือจะไปคล้องกระจกในตำแหน่งเดิมก็ได้นะหรือว่าจะเป็นคานแล้วก็จะเป็นตัวคล้องที่คานเลยก็ได้นะคือมันได้หลายแบบเลย สาย touring ก็แนะนำที่คาน นะครับก็คือ ที่คานเนี่ยบางทีมันเราแขวนอะไรได้ด้วยเนาะเราไปซื้อของกินอะไรมาก็ยังแขวนที่คานนี้ได้อะไรเงี้ยก็มีลูกค้ามานะครับมาเล่าให้ฟังแต่ไม่เขาไม่ใส่ที่จับโทรศัพท์นะเขามาติดคาน อันนี้ผมเล่าเรื่องขำๆให้ฟังนะเขาก็มาติดคานนะครับติดคานผมก็ถามเขาว่าเขาติดทำไมเขาบอกอ๋อให้ลูกเขาจับคานอันนี้แหละผมว่า มันก็ใช้ได้หลายอย่างนะอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆก็เอาที่จับโทรศัพท์ใส่ได้นะครับ ก็แล้วก็มัน ถ้าไว้ด้านล่างนะครับ มันก็จะไปเป็นบูทห้อยลงมาจากด้านล่าง รูปมันจะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมอธิบายรูปมันก็จะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเพื่อนจะแบบงงๆอธิบายไปด้วยรูปก็วิ่งขึ้นไปด้วย ข้างล่างกลับมาต่อข้างล่างข้างล่างก็จะเป็นบูทยาวๆนะครับต่อลงมาจากรูชิวด้านล่างนะครับ New Lambretta New Vespa ได้เลยมีบูทนะครับต่อบูทลงมาข้างล่างไม่เกะกะ ไม่โดนหัวเข่าเรา กับด้านบนก็อยู่จะคล้องที่กระจกนะครับ ก็ได้หมดคือแล้วแต่ เพื่อนๆชอบเลยนะครับ แบบคานก็ touring แบบบนก็ดูง่าย แบบล่างก็ดูซิ่งนะครับก็คลิปนี้ไม่ได้มาพูดอะไรเยอะ มาอธิบายประมาณว่าใช้อันเนี้ยเราใช้ดีก็มาบอกเพื่อน เพื่อนๆจะซื้อร้านไหนอะไรก็ลองไปลองถามร้านของตัวเองดูนะครับ ว่ามีไม่มียังไงอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็มีหลายราคา มันมีหลายแบบนะครับ จริงๆมันใส่ได้กับรถหลายแบบนะ แต่ว่า New Vespa New Lambretta เนี่ยมันจะต้องมีบูธมีอะไรแบบเฉพาะของมันนะครับ ก็ถ้าเพื่อนชอบยี่ห้อนี้ก็ต้องหาร้านประมาณนี้นะครับ ถ้าเราจะไปหาตามร้านพวกแบบร้านรถเวฟร้านรถอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่มีนะครับโอเค เพราะว่าพวกนั้นเขาก็จะทำไว้ดูแล ลูกค้าเขาลูกค้ารถญี่ปุ่นนะครับ ก็จะไม่มีพวกบูธนู่นนั่นนี่น็อตอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอเค เดี๋ยวมีอะไรคลิปหน้ามาอัปเดตมาแนะนำเจอกัน